มาแล้ว มาแล้วจ้า มาอีกแล้ว รอบสองเพื่อนๆ สวัสดีจ้า อาหารตอนเย็นนะจ๊ะ วันนี้ให้ทำให้ป๋าก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก ผัดหมี่เหมือนเดิม แต่เป็นหมี่เหลืองเส้นเล็กจ้ะ เสร็จแล้ว มองไม่เห็นเลยใช่ไหม เดี๋ยวให้ต่ำลงหน่อยนะ เฮ้ย เหนื่อย ทำกับข้าวเนี่ย ทำกับข้าวนี่มันเหนื่อยนะเพื่อนๆ นี่ หมี่เหลือง ไม่ใช่หมี่แบบบ้านเรานะ เป็นหมี่แบบหมี่เหลืองหมี่จีนนะเพื่อนๆ ใส่สะโพกไก่ น่าทานไหม ใส่ทุกอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพร้อมเสิร์ฟแล้ว สะเต๊ะ เนี่ย สะเต๊ะไก่ อร่อย ชิมก่อนเลย หิวเหมือนกันเนี่ย อร่อยมากๆ มาแล้วเพื่อนๆ เอาจานมา ทานหมี่ ตู่ผัดอร่อยนะ ตู่จะผัดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย เพราะความเรียกร้องของบะหมี่ ที่ตู่ทำอร่อย นะจ๊ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวป๋าก็ชอบ อีกหน่อยนึง จ้ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ สเต๊ะ แล้วก็มีถั่ว ซอสถั่ว นะจ๊ะ นี่ โชว์ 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 เราก็ทำให้สวยๆ ประดิษฐ์ประดอย น้ำจิ้ม นี่ นี่ อร่อย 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 ดูดมือเลยอะ อร่อย เขาไม่เอาตะเกียบ จะช้อนส้อมเพื่อนๆ จ๋า มา ใครอยากทานฝีมือพี่ตู่มั่งมาเลย สุดยอดของความอร่อยนะจ๊ะ ก็มีสะเต๊ะไก่ สะเต๊ะ แต่พี่ตู่อะไม่ทานแล้วค่ะหรอก สงสัยทานพวกนี้ วันนี้ก็พี่ตู่ก็จะทานอาหารพี่ตู่แซ่บๆ ไปแหละ โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ อาหารฝรั่งจ้ะ <laughs> ไม่ใช่อาหารไทยนี่แหละ จะให้ฝรั่งทานจ้ะ นะจ๊ะ มีผักทุกอย่าง มีถั่วงอก มีหัวแครอท มีต้นหอมฝรั่ง มีทุกอย่าง วิตามินจ้า โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบาย